หัวก้อยหัวก้อยใครยิงก่อน
เชียงรายตอนที่ได้แชมป์ในปี 2017 2018 นี่ก็ไม่ได้ถึงไม่ไม่ได้มาถึงขนาดนี้
ก้อย
ก็ลากบัว
ผมยิงก่อนบอก
ก็จบในเกมส่วน
กดไลค์เก่ง
ชลบุรีเองเนี่ย
โอเคแล้วไหมโอเคแล้ว
เข้าชิงสองครั้งได้แชมป์ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล่นถึง 120 นาทีแต่ก็ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
เอาละวะเอาละวะ
ส่วนโค้ชเตี้ยเองนะครับ
สาธุใหญ่เข้ามันบ่อย
สมัย
สาธุประดิษฐ์
ไปท่าเรือคว้าแชมป์รายการนี้ได้
สาธุ
เล่เล่เล่
เอาชนะ
เขาส่งมาเนี่ย
หัวใจเต้นอยู่ตะตุ่ม
เป็นการดู
อะไรอยู่เลย
ในเวลาเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับ
มันต้องได้แล้วนะ
ก่อนสุดท้ายจะชนะไปห้าต่อสี่
นะเนี่ยนะ
โอ้ยไอ้นี่ยิงเว้ย
มาแล้วนะครับ
มึง
กาแมน
ซื่อ
แรกของชลบุรีที่
โอ้ย
กฤษดากาแมน
เอาเอาไปไล่บ้านเนาะ
ยิงดีไหมยิงดีไหม
เอาไปไล่บ้าน
สองประตูนี่มาจากจุดโทษแล้วก็ฟรีคิกนะครับถือว่า
แจกเสื้อ
เป็นหนึ่งเลยครับของชลบุรีในการเล่นลูกนิ่งเนี่ย
จะเป็นก็เป็นนะจะเป็นดีนะ
ยิงแรงเลย ยิงแรงเลย
ดวลกับสรานนท์อนุอินทร์ครับประตูที่มีชื่อในลิสต์ทีมชาติช่วงสองสามปีหลังนี่แหละ
กฤษดากาแมน
รอเฮฟเนี่ย
อ้าวมันคนไทยอะไรเนี่ย
ฝากความหวังที่คนยิงของชลบุรีคนแรกกฤษดาเลือกแล้วสับ
ยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับ
โม่โม่โม่เห็นโม่
ยิงโด่งนะครับ ไปไม่ถึงเหมือนกัน
ข้ามข้ามมันจบเลย
นะครับ ในการดวลจุดโทษนะครับถ้าสกอร์รวมก็
โอ้
สองต่อหนึ่ง
ถูกทาง
ยิงแห้งยิงแห้งยิงแห้ง
ถูกทางอยู่โอ้ยยิงคมมากเลย
ครับ ไปถูกทางก็ไป
เป็นใจบอกกูยิงแห้งบอลบอกเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ยิงเข้าไอ้นี่
เซฟได้เด้อชนิน
ส่วนชนินไซเยะครับ
โอ้ยเด้
ต้องดวลกับ
เอ้ยคนจีนเนี่ยแซ่แอะแซ่แอะ
ดีนะไอ้หม้อแกงเลปิดอะ
อันนี้ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้า ดูหมอเองแล้ว
ปัดแก้วเลย
กราฟิกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ขึ้นเป็นสกอร์รวมให้เลย
ใจมันค่อยเป๋ไม่เข้าดูดูหมอ
พี่ตั้งอย่างไร
ด้วยซ้ายของอัครวิน
เซฟ
แล้วได้
เซฟ
เข้าไว้
เอาละครับตามมาติดๆครับ
วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับอัครวินยิงไป
โอ้โดนทาง
โอ้ยยิงสวยโพด
ตัวแต่ก็เอาไม่อยู่อะครับเพราะว่าเลือกมุมสูงอะครับ
ได้เลยไปเลยนะ
ผม
ไปเลยไปเลย
โดน
เสียดายเลย
ด้วยนะครับ แต่เอาไม่อยู่
แม่งเอ้ยบอก
โดนหนึ่งนะครับ
ยิงแรง
กูโดนถูกทางอยู่แต่กูปัดไม่โดนบอก
ปัดก็ได้
สกอร์รวมสองต่อสองนะครับอ่ะดูกัน
ใครจะพลาดวะ
ชลบุรีจะ
ตามสกอร์นี้เลยนะครับ
เฮ้ยไอ้หลงมาทำไมไอ้หลงอ่ะ
คาถาอะไรเข้าเข้า
ไม่ใช่
ไปครับ
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเฮ้ยหลง
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้หลงไม่ใช่เว้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งมวยแม่งมวย
มาที่ตัวเองเลยนะครับ ไม่มีเสียงเชียร์กองเชียร์มากดดันอะไรทั้งสิ้น เอเลียนโรกอนซาก้าครับ
ยิงเข้าแล้วมึงตัวใหญ่งี้มึงยิงไม่เข้าเลย
เล็งแล้วได้ยิงโอ้
โอ้ยโอเคว่าแล้ว
โอ้โหพลาดแล้วครับถ้ายิง
นิสัยนะพี่ว่าไอ้นี่ต้อง
กฤษณานะครับแต่กลายเป็นว่าสรานนท์ยังไปมุมเดิมแล้วก็เอาดูนะตรงนี้เดี๋ยวดูจังหวะวางเท้ายิงโอ้โหมันไม่
โอ้โห
ไม่เข้ามุมมากครับ
มันยิงบ่เองเนาะ
จริง จริง
เออพี่ว่ามันต้องพลาดไอ้นี่เมื่อกี้พี่ดู
อู้ยแต่คนนี้
ยังไปทันนะครับ
ใส่ตู้แต่ตัวกันวันนี้เนี่ยนะ
ต้องเซฟไม่ได้อ่ะ
เซฟได้ของทาง
ชนินอ่ะ
ห้าลูก
เชียงรายนะครับ
ห้าลูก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 
ได้ใบแดงติดโควิดแล้วมึง
อ๋อมาต่อเลยครับพิธีวัฒน์สุทธิธรรมกุล
อันนี้ก็ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้า
ห้าลูกห้าลูก
อันนี้ไม่เข้าเสมอกันเดี๋ยว
ชนินเซฟเลย
แต่ถ้าเป็นตีน่าจะนี่หน่อยนะเนาะ
เอ้ยมึงหันตูดดิ นี่หันตูดเลย
ตีแหละ
ไม่ต้องรับ
โซซิบะ
ข้างหางวะ
บีบหัวใจครับ
ยิงบ่หางวะ
อ่าน
โยกหลอกมัน
ซ้ายของพิธีวัฒน์นะครับ
กลาง
ไหน
ขวา
ได้ยิงโอ้โหเล็งเอาไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ยิงตรงกลางเลย
มากนะครับ จังหวะของพิธิวัฒน์นะครับ
กัปตันทีมด้วยมั้ง
จังหวะ
โอ้นิ่งเลยนิ่ง
วิ่งเข้ามาแล้วก็
ตายแล้วชลบุรี
เนี่ยครับไม่ไม่ดู
มันไม่ดูเลยนะ
ตำแหน่งของ
ไม่ดูโกเลย
เลือกไปตรงนั้นแล้วครับ
มันหลอกไง
มั่นใจเลย
มันไม่ มันมองให้ประตูว่ามันไปทางทางหนึ่งไง
ไม่จ้องตาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก่อนตั้งแต่วางบอลแล้วด้วย
สุดยอดเลยเนี่ยนิ่งมากเลย
ตาไปทาง
ซ้อมเลย
ตีนไปทาง
ขึ้นนำสามต่อสองครับ
ห้าลูก
เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
พิจารณาการแมน
มันต้องเข้านะไม่เข้าจบไปนะ
ยิงเพื่อตีเสมอก่อนนะครับ
เฮ้ยตีเว้ย
ขออยู่แล้วขออยู่แล้วไอ้นี่
เข้าหรือไม่เข้า
ลืมตาหน่อยดี
เข้า
โอกาสในเกมเน้นๆหลายต่อหลายครั้งนะ
อืม
สับขาหลอกเลยดี
เอาเลยยิง
ใส่เต็มข้อเลย
ค่อยๆเดินเข้าไปครับวรชิตเลือกย่องมาแล้วก็สัดลูกนี้
เออ
นิ่งพอครับ
มันไม่เข้า
เนี่ยเนี่ยคือ
ตามตีเสมอได้ครับวรชิต
เย่ไปย่างข้างเดียวเย่บอกไปเลยนะเย่
เชียงรายได้เปรียบ
ใส่สีไว้
ครับ
ตื่นเต้น
ยิงไปขวามือของตัวเองนะครับ เข้ามุมพอดีเลย
นี่ก็ข้างโดนด่าเลย
น้องสิ
ของได้อะไร
โอ้ยนี่ของแต่
ตีเข้า
ของได้
สามคนของชลบุรีครับเข้าสองไม่เข้าหนึ่งนะครับ
ที่เสียได้ลูก
คราวนี้ต้องมาฝากความหวังที่ชนินแซ่เอี้ยะนี่แหละครับ
ครับ
ชนินต้องเซฟให้ได้อ่ะ
ได้
ไอ้นี่ละ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เสียเยะเสียเยะ
แล้วสีมูนี่
เอียะเสียเอียะ
ได้ข่าวว่าตีหม้อแหละ
ว่าข้ามคานลงเนี้ย
ปัดเลยชนินมึง
เอาได้กันไปเอาได้กัน
ยิงเลยบอกยิงเลย
ไหนๆจะยืดเยอะก็
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาให้สุดเลยไหม
เดินไปซิข้ามหัวมึงจะยิงฝั่งไหนวะ
สลิงหรือเปล่านะครับ
แล้วสีมูนี้แล้วสีมูนี้ไอ้นี่นะ
เยี่ยมยิงซิข้ามหัวมึงจะยิงฝั่งไหนวะมึงจะรับ
แล้วสีมูนี้
นี้อยู่ที่วสันต์
ขวาเลยขวา
หรือชดินครับ
ข้ามคานลงเนี้ย
ดัน
ขวาของสันยิง
เข้าเหรอ
ทางเลยแต่ว่าไม่ทันครับ
ไม่เดียว
เลยนะครับคมมากนะครับจังหวะยิงของวสันต์ครับดูครับ ไม่ต้องถอยหลังไปไกลครับ
หน่อยเดียวเองอ่ะ
ก้าวเดียวแล้วอัดเลย
นี่เดียวเอง
โอ้โหจึงพุ่งถูกทางแล้วด้วยนะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงด้วย
ยิงแรงมาก
น้ำหนักแล้วก็ทิศทางที่มันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
น่าชนเสาเราอย่างนี้นะ
หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยได้เปรียบอยู่เว้ย
สี่ต่อสามนะครับ
จีสามมันได้เปรียบนะ
เชียงรายนำชลบุรี
อันนี้ต้องเข้านะไม่เข้าโดนนะนะตรงนี้
ยิงเพื่อ
กดดันนะ
ไปเสมอครับของชลบุรีคนต่อไปครับ
แม่แม้จะยังเป็นในสนามเลย
อนุพงศ์นะครับ
อันคงเย็นสาม
โอ้ตัวใหญ่
สับผ้าเรา
ดวลกับสรานนท์
โอ้ตัวใหญ่
เนาะเจ้างานจะไปเตียน
ด้วยนะครับนิ่งกันทั้งสนามเลยครับช็อตนี้ เล็งแล้ว เลือกยิง
เฮ้ย
พอครับ
ต้องคนไทยไงไอ้ฝรั่งอะมัน
ไปคนละทางเลยนะครับ
พลาดตลอดอ่ะ
ซ้ายมือของพานุพงศ์ครับอัดมาตรงนี้นะครับเท่ากันแล้วนะครับ
ไอ้ประตูมันต้องโดดก่อนใช่ไหมมันต้องวัดใจนะ
ยืนลุ้นเพื่ออะไรครับเอเลียนโด
ฉันนี้ต้องเซฟไปได้
ต้องฝากความหวังไว้ที่ทางชนีเลยนะครับ
ยิงเซฟก็ได้จบเลย
ใครเซฟได้ก็ต่อเวลา
คนที่สี่ของ
ต่อชีวิต
ตอนที่
สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ถ้ายิงไม่เข้าจบไหม
เจ็ดห้า
ทำไมถ้าเตะคนนี้ตีมันจะเก่ากว่าเนี่ย
เฮ้ยไอ้ใครเตะวะเนี่ย
ตีมันจะเซฟได้
ดูชนินเข้าไป จิตวิทยานะครับ ยิงกดดันเล็กน้อยดวลกับชินภัทรลีออด
โอ้
แต่ละคนของ
อันหลังมายิง
เชียงราย
ส้นเท่า
ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาแล้วทั้งนั้นนะครับจะไม่เคยจบในการดูจุดโทษ ในฟุตบอลถ้วย FA cup ก็ตาม
โอ้จาน
ชินภัทร
เออเออชนินทำได้
ซื้อตรงนี้อีกครั้ง
บินบิน
ได้ครับ
ชนินทำได้
อ้าว
เป็นไงล่ะ
ครับคน
เฮ้ยชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
นะครับ
พรุ่งนี้ก็ย้ายบ้านนะ
สี่ต่อสี่ครับโอ้โหคน
กูไม่เคยอยู่หรอก
ชลบุรี
เขาช่วยใครยิงเขาอ่ะไอ้
กล้องกล้องบอกโอ้ยตาย
กล้องของแล้วก็
มันเข้าเลยกับตันทีมแล้วเลย
นะครับถ้ายิงเข้าก็จะกดดันทางฝั่งเชียงราย
เรียก
เขาพวกคนนั้นทีมลายเลย
กล้องต้องยังไงได้นะ
อันนี้ยิงแสงหน้าเลย
ไม่ไล่ไอ้ไม่ไล่
ดอกนี้
กล้องคุ้มไปก่อนแล้วกล้องคุ้มเลยน้อง
เอาให้ได้นะ
กองเล็งแล้ว
<laughs>